เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท เราจะใช้ท่าบริหารนี้ในการลดแรงดันกระดูกสันหลังครับ ท่าเตรียมทำแบบนี้ครับ แนบอย่างนี้เลย หายใจเข้า หายใจออก เงยหน้าด้วยนะ ค้างไว้ 5-10 วิครับ แล้วก็ผ่อน คนที่ยังไม่สามารถแบบดันได้สุดแบบนี้ครับ อาจจะต้องถอยมือไปหน่อย ฝ่ามืออยู่ประมาณนี้ แล้วก็หายใจเข้า หายใจออก เริ่มแบบนี้ก่อน อย่างง่ายนะครับ ค้างไว้ 5-10 วิแล้วก็ผ่อน ทำบ่อยๆ อย่างนี้นะ แต่ถ้าคนที่เป็นมากๆจริงๆอ่ะ ก็จะไม่ไหว อาจจะได้แค่นี้ครับ นี่แค่นี้ก็พอแล้ว ผ่อน เอาใหม่นะ หายใจเข้า หายใจออก วันหนึ่งทำบ่อยๆครับ ประมาณครั้ง 10 ครั้งนะครับ 3-5 เซตได้เลยนะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท หมอฟลุ๊คขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ